บุ๋มบิ๋มชัชชุอรต่อสัญญากับฮิเมจิฤดูกาลที่สามค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มีข่าวดีแบบสุดๆไปเลยเนาะแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยของเราก็เรียกได้ว่าปลื้มกันพอสมควรเลยนะคะโดยเฉพาะแฟนคลับของน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีเนี่ยบอกเลยว่าคือแบบมีความสุขกันทั่วหน้าเลยเนาะเพราะว่าล่าสุดทางสโมสรวิกตอรินาฮิเมจิเนี่ยก็ได้มีการประกาศนะคะอย่างเป็นทางการแล้วค่ะว่าได้มีการต่อสัญญากับน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีนะคะเป็นปีที่สามติดต่อกันค่ะในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ก็เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยน้องบุ๋มบิ๋มของเราก็น่าจะเป็นลูกรักของทางสโมสรฮิเมจิไปแล้วนะคะเพราะว่านี่ก็เป็นปีที่สามแล้วเนาะที่ได้มีการแบบต่อสัญญากับทางฮิเมจิก็จะไม่ให้เป็นลูกรักได้ยังไงล่ะคะก็น้องบุ๋มบิ๋มเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งสองฤดูกาลที่ผ่านมาเลยเรียกได้ว่าเป็นแบบ ผู้เล่นคนสำคัญของทีมเลยทำได้ดีทั้งเกมรุกเกมรับแล้วก็เกมเสิร์ฟ และที่สำคัญคือพลังงานบวกค่ะ น้องบุ๋มบิ๋มก็เป็นสาวไทยเนาะซึ่งสาวไทยของเราเนี่ยก็จะแบบยิ้มแย้มแจ่มใสยิ้มเก่งมากๆเลยนะคะจึงทำให้ทั้งเพื่อนร่วมทีมทั้งทีมทั้งแบบ แฟนวอลเลย์บอลชาวญี่ปุ่นเนี่ยก็ มีความสุขไปด้วยนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าตกหลุมรักน้องบุ๋มบิ๋มของเราแบบเต็มๆไปเลยละค่ะ นี่เลยนะคะโดยทางสโมสรวิกตอรินาฮิเมจิเนี่ยก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความนะคะว่า เราขอแจ้งให้ทราบว่า ชัชชุอรโมกศรีได้ต่อสัญญากับทีมสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก เป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมทั้งแนบข้อความจากบุ๋มบิ๋มที่พูดไว้น่ารักและก็อบอุ่นใจมากๆเลยค่ะว่าฉันอยากจะมอบการเล่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และรอยยิ้ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อสร้างความประทับใจให้กับทุกคนค่ะนี่แหละค่ะสาวไทยของเรานอกจากจะเน้นที่การเล่นแบบเต็มร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยยังเน้นไปที่รอยยิ้มที่สดใสน่ารักเพิ่มพลังบวกให้กับทีมด้วยค่ะซึ่งมันหมายความว่าน้องบุ๋มบิ๋มของเราเนี่ยเต็มที่ทั้งกายและใจเลยค่ะซึ่งในสองฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยผลงานของน้องก็เป็นที่ประจักษ์นะคะก็แสดงให้เห็นแล้วว่าน้องนั้นมีศักยภาพสูงขนาดไหน เล่นดีเต็มที่ทั้งกายและใจจริงๆซึ่งแน่นอนค่ะว่าการเล่นใน เอส วี League ญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะทั้งในเรื่องของความเข้มข้นของเกมความถี่ของโปรแกรมและระบบทีมที่แบบเน้นวินัยสูงมาก แต่ว่าบุ๋มบิ๋มของเราก็ปรับตัวได้ดีแล้วก็แสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพตลอดทั้งสองฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งก็ไม่แปลกใจเลยนะคะที่ทางฮิเมจิจะต่อสัญญากับน้องเป็นฤดูกาลที่สามคือถ้าไม่ต่อสัญญาเนี่ยคือแปลกมากการต่อสัญญาเนี่ยไม่แปลกเลยเพราะว่าแอดมองว่ายังไงเนี่ยฮิเมจิต่อแน่นอนเพราะว่าฟอร์มปังมากๆและนอกจากจะต่อสัญญากับน้องบุ๋มบิ๋มแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกหลายคนนะคะมีทางด้านออสเมจิกนิกิซากุระอิ ซากิทานากะ จิฮิโร่ ซาซากิ คายะ วัตานาเบะ ไอริมิยาเบะ อิโตะ ลูน่า อาดาจิ มานะโยชิดะ รวมถึงโค้ชด้วยค่ะ ในส่วนของโค้ชเนี่ย โค้ชก็ได้พูดไว้นะคะว่าผมรู้สึกภูมิใจที่ได้ต่อสัญญาในฐานะหัวหน้าผู้ฝึกสอนของวิกตอรินาฮิเมจิ เส้นทางสู่การเป็นทีมระดับท็อปและองค์กรระดับแนวหน้าที่เราได้เริ่มต้นไว้เมื่อสองปีก่อน ผมอยากจะเดินหน้าต่อไปด้วยกัน เราจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเผชิญหน้ากับความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้า ไปพร้อมๆกับผู้เล่นหลักที่ยังคงอยู่กับทีม และผู้เล่นหน้าใหม่ที่กำลังจะเข้ามาร่วมทีม อีกทั้งผมยังรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่อดีตนักกีฬาซึ่งประกาศเลิกเล่น ได้ตัดสินใจอยู่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของทีมต่อไป ไม่ว่าจะในฐานะฝ่ายบริหารหรือโค้ช การที่พวกเธอยังอยู่กับเราทำให้เราสามารถสนับสนุนเส้นทางอาชีพของนักกีฬาหลังจากรีไทร์ใช้ความรู้และประสบการณ์ของพวกเธอ เพื่อรักษาและพัฒนาวัฒนธรรมของทีมให้มั่นคงและยั่งยืน ผมเชื่อว่าเราจะสามารถบรรลุเป้าหมายสำคัญเหล่านี้ได้ ฤดูกาลใหม่นี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนๆ และหวังว่าจะได้รับแรงสนับสนุนอันอบอุ่นจากทุกคนเช่นเคยครับ และนี่ก็เป็นข้อความจากโค้ชนะคะ ซึ่งถ้ามองจากองค์ประกอบของทีมในตอนนี้เนี่ย ต้องบอกเลยว่าในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก นี้ เป็นฤดูกาลที่น่าจับตามองไม่แพ้ปีที่ผ่านๆมาเลยค่ะ เพราะว่าทีมเนี่ยคงตัวหลักไว้แบบเกือบครบเลยเนาะ ฤดูกาลหน้าแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยของเราก็เตรียมตัวส่งแรงใจรัวๆ เชียร์น้องบุ๋มบิ๋มของเรากันเลยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่แอดหยิบยกนำมาอัปเดตทุกท่านในคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะคะ ไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ